แนะนำที่เที่ยวเกาหลีช่วงคริสต์มาสอากาศหนาวแบบติดลบขนาดนี้เที่ยวยังไงไม่ให้อ่อม เนื่องจากว่าเกาหลีเวลาที่อยู่ในช่วงหน้าหนาวเนี่ยมันหนาวมากหนาวมากในระดับไหนคุณลองนึกดูนะหนาวแบบว่า0 องศานี่เรียกว่าหนาวแล้วแต่นี่คือติดลบนะเวลาที่เราไปเนี่ยทีไรก็คือเจอติดลบแบบ-14 -15 แบบนี้ทุกทีเพราะฉะนั้นการเที่ยวหลักๆของเรานะคะในช่วงหน้าหนาวควรจะต้องวางแผนเที่ยวเป็นสถานที่ที่อยู่ใน indoor นะคะเป็นสถานที่ที่อยู่ด้านในเพื่อที่เราจะได้มีอากาศที่มันอบอุ่นอยู่ข้างนอกได้บ้างแต่อยู่นานๆเนี่ยอาจจะไม่ไหวสำหรับบางคนที่ทนหนาวไม่ได้นะคะคุณจะทรมานมากๆเที่ยวแล้วมันจะอ่อมมันจะไม่สนุกเพราะนั้นโซนแรกที่เราอยากจะแนะนำให้ทุกคนไปเที่ยวคือการเที่ยวในห้างนั่นเองค่ะสถานที่เที่ยวช่วงฤดูหนาวในห้างนะคะบอกเลยว่าถ้าคุณจัดทริปไปในช่วงเวลาที่ใกล้ๆกับคริสต์มาสนะจริงๆแค่ต้นเดือนธันวาเนี่ยเขาก็เริ่มแล้วทุกๆห้างในเกาหลีจะมีการประดับประดาไฟนะคะประดับตกแต่งนะคะคริสต์มาส ornament เยอะมากๆใครที่ชอบเทศกาลคริสต์มาสเป็นทุนเดิมอยู่แล้วอยากให้คุณได้ไปช่วงเนี้ยที่เกาหลีสักครั้งหนึ่งคุณจะบอกเลยว่าโอ้โหมันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยยกตัวอย่างเช่นห้างแรกที่เราไปนะคะห้างยักษ์ใหญ่ Times Square Times Square เนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าเป็นห้างที่มีขนาดใหญ่และมีการจัดคริสต์มาสแทบทุกครั้งครั้งนี้ที่เราไปโอ้โหไม่ใช่จัดแค่ด้านในนะด้านนอกก็มีโซนให้ถ่ายรูปมากมายเต็มไปหมดเลยนี่คือห้างแรกที่อยากให้คุณไปส่วนที่2นะคะคือ COEX ค่ะ COEX เนี่ยเป็นห้างที่มีหลายสิ่งหลายอย่างอยู่ในนั้นถ้าจะเดินทางไปเที่ยวที่ COEX ทั้งทีนะอันดับแรกเลยอย่าลืมเช็คอินถ่ายรูปกับห้องสมุดสุดชิค Starfield ของเราและยิ่งเป็นช่วงคริสต์มาสนะคะเขาจะมีการจัดต้นคริสต์มาสสูงๆอยู่กลางห้องสมุดแล้วก็มีการประดับไฟและต้องติดตามข่าวให้ดีๆบางช่วงอาจจะมีการแสดงในเวลากี่โมงกี่โมงด้วยเราก็สามารถยืนรอรับชมได้และถ้าไหนๆนะคะไปถึง COEX ทั้งทีแล้วเนี่ยเที่ยวในห้างเที่ยวยังไงให้สนุกขอแนะนำนะคะถึงแม้ว่าคุณจะโตแล้วเป็นผู้ใหญ่แล้วคุณก็ยังสามารถ enjoy พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำได้ที่ COEX จะมี COEX Aquarium นะคะซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำสามารถซื้อตั๋วที่หน้างานก็ได้หรือจะซื้อดีลล่วงหน้าไปก่อนเนี่ยสะดวกสบายสุดๆเดินเข้าไปได้เลยสแกน QR code เข้าไปง่ายๆใช้เวลาอยู่ที่ COEX Aquarium นี่ก็ครึ่งวันนะคะมีครึ่งวันอยู่เพราะว่ามีสัตว์น้ำมากมายที่ในไทยไม่มีหรือแม้แต่ของที่น่ารักน่ารักนะคะเป็นเพนกวินอย่างนี้ก็มีเหมือนกันนะคะหรือตัวอื่นๆเนี่ยมีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยให้คุณสามารถไปเดินเล่นในนั้นได้โซนถัดมานะคะที่อยากจะแนะนำทุกคนคือเรื่องของอาหารการกินด้วยเช่นเดียวกันค่ะจริงๆไปถึงเกาหลีแล้วเนี่ยคุณจะกินย่านไหนที่ไหนก็ได้หมดนะแต่ถ้าคุณไปในช่วงหน้าหนาวเราอยากจะแนะนำนิดนึงค่ะว่าอยากจะพาคุณนะคะไปที่ตลาดควางจังค่ะหรือว่าควางจังชีจังนั่นเองค่ะที่ควางจังชีจังนี้นะคะเขาก็จะมีร้านเด็ดๆมากมายเต็มไปหมดเลยแต่ถ้าใครนะคะที่ได้ดู Netflix มาคุณจะเห็นว่ามีคุณป้าคนหนึ่งนะคะที่โอ้โหดังมากเรื่องสตรีทฟู้ดซึ่งร้านของคุณป้านั้นน่ะอยู่ที่ตลาดควางจังแห่งนี้นี่แหละค่ะเขาก็จะขายมันดูนะคะขายแบบโอ้โหแบบคาคุกซูอร่อยแล้วยิ่งไปช่วงหน้าหนาวนะคุณเอ้ยกินอะไรที่มันร้อนๆเนี่ยมันจะฟิน มากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นแนะนำอยากให้คุณไปที่ควางจังชีจังแต่ว่าช่วยเคลียร์ท้องให้ว่างด้วยนะคะเพราะว่าคุณจะต้องกินเยอะมากที่นั่นพินแดต็อกก็ดังนะคะต็อกโบกีก็อร่อยอร่อยทุกร้านเลยอยากจะให้คุณได้ลองไปเดินไปสัมผัสดูแต่นะคะด้วยความที่มันเป็น outdoor เพราะฉะนั้นอากาศมันจะหนาวๆหน่อยนะคะแต่เมื่อเราได้กินของร้อนๆเข้าไปเนี่ยร่างกายของเรามันจะดีขึ้นค่ะอีกหนึ่งสถานที่กินที่อยากให้ทุกคนได้ไปเหมือนกันเพราะว่าที่นี่เนี่ยเปิด 24 ชั่วโมงคุณจะไปตอนไหนก็ได้เลยนั่นก็คือตลาดปลานอยางจินค่ะนอยางจินนะคะเป็นตลาดปลาที่จริงๆแล้วคนเกาหลีเขาก็ซื้อปลากลับไปทำที่บ้านซื้ออาหารทะเลใดๆไปนะคะซึ่งตัวที่ขึ้นชื่อมากๆที่นี่คือปูค่ะปูตัวใหญ่แบบใหญ่มากๆเบ้งๆเลยและเราเนี่ยไม่ใช่เป็นคนเกาหลีเนาะเพราะฉะนั้นเวลาเราไปเราซื้อกลับไปทำที่บ้านไม่ได้ไม่ต้องเป็นกังวลเลยเพราะว่าที่นั่นนะคะเขาจะมีชั้น2และชั้น5ที่มีร้านอาหารอยู่คุณสามารถซื้อข้างล่างเนี่ยเลือกเลยคุณจะกินตัวไหนเลือกเสร็จปุ๊บขึ้นไปข้างบนมีร้านอาหารทำอาหารให้แถมได้วิวแม่น้ำฮันด้วยโอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะคือไปสักครั้งหนึ่งแล้วรับรองว่าเดี๋ยวคุณจะไปอีกอีกหนึ่งสิ่งที่เวลาเป็นหน้าหนาวแล้วคุณควรจะต้องกินนะนอกเหนือจากเรื่องของคาร์คุกซูแล้วนะคะนอกเหนือจากเรื่องแบบโฮต็อกแล้วอะไรแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่ไม่อยากให้คุณพลาดเลยนั่นก็คือซัมเกทังค่ะซัมเกทังนะคะก็คือไก่ตุ๋นโสมเกาหลีนะคือภาพเนี่ยมันจะมาเป็นไก่นะคะอยู่ในชามนะคะที่ต้มมาแต่ในไก่เนี่ยถ้าเราฉีกออกมาเราจะเห็นว่ามันมีข้าวเหนียวยัดอยู่ในนั้นคือแค่คิดถึงก็อยากกินแล้วนะคะแล้วเวลาเรากินเนี่ยความร้อนของมันก็จะช่วยทำให้เราอบอุ่นในช่วงฤดูหนาวถ้าคุณอยากจะไปกินนะคะขอแนะนำป้ายยาร้านนี้เลยแพ็กยอนซัมเกทังค่ะมีสาขาอยู่หลากหลายที่แต่สาขาที่เราไปเนี่ยอยู่ที่บุกชนฮันอกนะคะก็สัมผัสถึงวัฒนธรรมโบราณละแล้วก็ได้กินนะคะไก่ตุ๋นโสมแบบเกาหลีนะคะต้นตำรับแท้ๆเลยแถมเดินเล่นในละแวกบุกชนฮันอกนั้นก็ยังมีของอื่นๆขายมีคาเฟ่ด้วยนะคะมีโฮต็อกขายมีขนมมากมายขายอยู่แถวนั้นก็อยากให้คุณได้ลองไปสัมผัสดูค่ะหรือถ้าจะเป็นตอนค่ำคืนนะคะคุณก็สามารถไปที่ shopping street นะคะที่มยองดงได้เพราะมยองดงเนี่ยนอกจากจะเป็น shopping street แล้ว street food ยังเต็มสองข้างทางเลยนะคุณเอ้ยกินได้หมดทุกอย่างเลยนะคะสายกินห้ามพลาดเลยขอป้ายยาสถานที่เหล่านี้ให้คุณเลยค่ะโซนถัดมานะคะสำหรับคนที่ใจกล้าร่างกายแข็งแรงอยากจะท้าลมหนาวไม่ต้องเข้าห้างไม่ต้องไปกินไปเที่ยวแบบ outdoor กันเลยดีกว่าเราขอป้ายยาคุณค่ะสถานที่แรกที่อยากให้คุณไปนะคะจัด plan มาดีๆลองจองตั๋วเข้าไปใน Lotte World วันที่ 25 สิ 25 ธันวานั้นก็คือวันคริสต์มาสซึ่งจะเป็นวันที่โอ้โห Lotte World มันก็จะมีความแบบ hype ในเรื่องของคริสต์มาสตัวปราสาทเนี่ยฉายแบบ LED ขึ้นไปเป็นโอ้โหมันเป็นความคริสต์มาสไปหมดเลยแล้วทุกคนในนั้นก็จะ enjoy คริสต์มาสกันหมดนะคะคุณสามารถเที่ยวสวนสนุกในวันคริสต์มาสได้แบบดีมากๆและที่สำคัญคือที่ Lotte World เนี่ยเขาก็จะมีโซนที่เป็น indoor ให้คุณได้เล่น และมี outdoor ที่เป็นเครื่องเล่นด้วย ถ้าใครไม่ไหวนะคะ กลับเข้าไปใน indoor ก่อน แล้วค่อยเดินออกมาที่ outdoor มาถ่ายรูปสวยๆ มาเล่นเครื่องเล่นด้านนอกก็ได้เช่นกัน แถมคุณไปถึงนั่นแล้วนะ คุณยังสามารถเที่ยวห้างได้อีกนะ เพราะว่าที่ Lotte World เขาก็มีห้างอยู่ด้วยค่ะ เรียกว่ามาครบจบที่เดียวเที่ยวลอตเต้ได้นะคะ อีกหนึ่งที่ที่อยู่ในละแวกตรงนั้นไหนๆไปแล้วนะคะ แวะไปหน่อยก็ได้ นั่นก็คือ Lotte Tower ค่ะ สูงทะลุเมฆเลย Lotte Tower เนี้ยแนะนำให้ซื้อตั๋วนะคะ ซื้อดีลไปล่วงหน้าก่อน เข้าไปถึงปุ๊บขึ้นลิฟต์ไปแบบ ขึ้นไปด้านบนเห็นวิวเมืองของโซลแบบเต็มเต็มตาเต็มเต็มผืนเลยนะคะ ไหนๆไปแล้วก็แวะไปด้วยนะคะ และอีกที่หนึ่งนะคะในช่วงคริสต์มาสที่ไม่อยากให้คุณพลาดเลยก็คือมยองดงค่ะ ที่มยองดงจะมีโบสถ์อยู่นะคะ หลายคนอาจจะไม่เคยสังเกต เพราะว่าไปแล้วเที่ยวแต่โซนที่เป็นช้อปปิ้งอย่างเดียว จริง ๆ แล้วเขามีโบสถ์อยู่นะ คุณเดินเข้าไปในถนนช้อปปิ้งนะ เดินไปถึงกลางๆเลี้ยวขวา คุณจะเห็นโบสถ์ตั้งตระหง่านอยู่เลย ซึ่งสวยงามมากๆ และแนะนำนะคะ ถ้าจะไปให้ไปในคืน Christmas Eve ก็คือวันที่ 24 ธันวานะคะ จัด plan ดีๆ 24 ธันวาตอนกลางคืนไปคริสต์มาสที่มยองดง ตอนเราไปเขามีการแสดงดนตรีสดด้วยนะคะ แล้วก็มีพิธีต่างๆ ให้ทำคนเนี่ยก็จะกรูกันมาเยอะมากๆเลยนะคะ เป็นสถานที่ที่โรแมนติกมากๆ แต่ก็หนาวมากด้วยเช่นกัน เพราะว่ามันเป็นโซน outdoor และถ้าเดินต่อมาอีกนิดนึงก็จะมีห้างอยู่นะคะ ที่เขาจัดแสดงไฟสำหรับช่วงคริสต์มาสโดยเฉพาะคุณก็สามารถแวะไปดูที่นั่นได้ด้วยเช่นกัน นอกเหนือจากนั้นแล้วนะคะ ถ้าใครเนี่ยโอ้โหค่ำคืนนะก็อยากไปเที่ยวอะไรที่มันถ่ายรูปแบบล้ำๆหน่อยอีกหนึ่งสถานที่ที่ไปกี่ครั้งเราก็ไปทุกครั้งเลยนั่นก็คือ DDP นั่นเองค่ะ DDP เนี่ยถ้าไปตอนเช้ามันก็จะดูแบบเป็นสถาปัตยกรรมที่สวยมากเป็นตึกทรงที่สวยมาก ไปตอนกลางคืนปุ๊บนี่ feel เหมือนยานแม่เรียกกลับไปเลยนะคะ มันเหมือนยานอวกาศน่ะสามารถไปถ่ายรูปที่นั่นได้ ไปเที่ยวเล่นที่นั่นได้ และถ้าใครอยากจะสัมผัสประสบการณ์ความเป็นเกาหลีแท้ๆนะคะ ตรง DDP จะมีห้างที่อยู่ฝั่งตรงข้าม ห้างนั้นนะคะมีชื่อว่า Good Morning City ที่ชั้นใต้ดินของห้างนั้น มีจิมจิวบังอยู่ค่ะทุกคน จิมจิวบังคือโรงอาบน้ำอาบน้ำขัดตัวให้เสร็จนะคะ ให้อาจุมาขัดตัวให้เรานะคะ อาบน้ำเสร็จขัดตัวเสร็จลงไปด้านล่างมี food court มีที่ให้นอนพักนะคะ โอ้โห เป็นแบบฮันอกสไตล์แต่งเป็นแบบโบราณเลย ถ้าใครนะคะอยากสัมผัสประสบการณ์แบบเกาหลีเกาหลีสักครั้งหนึ่งในชีวิต แนะนำคุณต้องไปโรงอาบน้ำจิมจิบัง ขอแนะนำที่สาขานี้เลยค่ะ Good Morning City ที่ร้านที่มีชื่อว่า Sparex นั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการไปเที่ยวเกาหลีในช่วงคริสต์มาสหรือฤดูหนาวสำหรับคนที่เป็นสาย indoor นะคะ หนาวทนอากาศไม่ไหวเที่ยวห้างอย่างเดียวไปเลยค่ะ ใครที่เป็นสายกินนะคะ แวะไปตลาดนะคะ แวะไปตลาดเลยหาอะไรร้อนๆอุ่นๆกินนะคะ ไปโซนวัฒนธรรมไปโซนหมู่บ้านบุกชนฮนกได้ และใครที่เป็นสายลุยนะคะ ไม่หนาวฉันสู้ได้นะคะ ขอแนะนำเที่ยว outdoor ไปเลยค่ะ เพื่อไปดูบรรยากาศนะคะ ไฟ แสงสีเสียง บรรยากาศของความเป็นคริสต์มาสซึ่งบอกเลยว่าประเทศเกาหลีเนี่ยไม่เป็นสองรองใครในเรื่องของเทศกาลคริสต์มาสเลยค่ะ